สวัสดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขออนุญาตสรุปรายงานผลการประชุมศรส ประจำวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ผู้อำนวยการศรส และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม และท่านธาริศเพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และคณะกรรมการศรส จะเป็นผู้สรุปรายงานผลการประชุม และพันตำรวจเอกกฤษณาพัฒนาเจริญ จะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส มีผลการประชุมสมควรแจ้งพี่น้องประชาชนทราบสองเรื่องดังนี้ครับเรื่องที่หนึ่งเช้าวันนี้ศรสได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าดำเนินการติดตามจับกุมตัวผู้กระทำความผิดที่เป็นแกนนำกปปส ทั้งที่ได้ถูกศาลออกหมายจับไปแล้วและกลุ่มกาดที่กระทำความผิดซึ่งหน้ารวมทั้งปฏิบัติการเพื่อเปิดสถานที่ราชการและถนนสาธารณะด้วยซึ่งได้กำหนดพื้นที่เข้าดำเนินการห้าพื้นที่ได้แก่หนึ่งบริเวณทำเนียบรัฐบาล สองบริเวณศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ สามบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สี่กระทรวงพลังงานและห้ากระทรวงมหาดไทย ผลการปฏิบัติการเช้านี้ได้รับความสำเร็จแล้วสองพื้นที่คือ พื้นที่บริเวณกระทรวงพลังงานสามารถเข้าจับกุมแกนนำกปปสได้คือนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลและนายทศพลแก้วทิมา พร้อมกาดและผู้ร่วมกระทำความผิดอีกจำนวนหนึ่งรวมเป็นจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนเป็นชายเก้าสิบหกคนและหญิงสี่สิบแปดคนซึ่งเป็นความผิดซึ่งหน้าด้วยการฝ่าฝืนพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินมาตราเก้าและมาตราสิบเอ็ด ขณะนี้ผู้ถูกจับกุมทั้งหมดถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งจังหวัดปทุมธานีซึ่งจะได้ทำการสอบสวนและดำเนินคดีต่อไป อีกพื้นที่หนึ่งคือบริเวณศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ จากการเจรจาและกดดันอย่างต่อเนื่องมาหลายวันเช้าวันนี้พระพุทธอิสระแกนนำสำคัญได้ยอมเปิดพื้นที่ในส่วนที่เป็นถนนแจ้งวัฒนะให้สามารถสัญจรได้ตามปกติโดยเฉพาะสามารถเปิดทำการศูนย์ราชการได้แล้ว สำหรับพื้นที่อื่นๆอีกสามพื้นที่นั้นอยู่ระหว่างดำเนินการทั้งการเจรจาการลาดตระเวนกดดันและการใช้ยุทธวิธีต่างๆซึ่งจะไม่มีการใช้วิธีสลายการชุมนุมอย่างแน่นอนการปฏิบัติการครั้งนี้เพื่อนำความสงบสุขกลับคืนสู่สู่กรุงเทพหรือที่เรียกว่า Peace for Bangkok นั่นเอง อันหนึ่งเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าติดตามจับกุมแกนนำกปปส ที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ และเป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่งทั้งทั้งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามเข้าดำเนินการอย่างละมุนละม่อมโดยหลีกเลี่ยงการใช้กำลังมีการเจรจาเป็นขั้นตอนการปฏิบัติการมีการกระทำอย่างเปิดเผยท่ามกลางสื่อมวลชนแต่ผู้กระทำผิดได้ใช้อาวุธร้ายแรงด้วยการยิงอาวุธสงคราม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และอาวุธปืนจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนายและได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยหกนายทั้งทั้งที่ตำรวจไม่มีการใช้อาวุธเลย เรื่องที่สองศรสเห็นควรแจ้งแนะนำให้กกต.เข้าแจ้งความร้องทุกข์ในความผิดที่แกนนำกปปส.และแนวร่วมกระทำผิดด้วยการฝ่าฝืนและขัดขวางการเลือกตั้งอันเป็นความผิดร้ายแรงตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รายงานต่อศรสว่าการที่แกนนำกปปส.และแนวร่วมได้กระทำความผิดต่างๆนานาอันเป็นการขัดขวางการเลือกตั้งอาทิเช่นการปิดล้อมสถานที่รับสมัครการปิดล้อมไปรษณีย์สถานที่จ่ายบัตรเลือกตั้งการกีดกันและขัดขวางไม่ให้ประชาชนเข้าไปใช้สิทธิเลือกตั้งตลอดจนเจ้าหน้าที่กกต.จำนวนมากจงใจละทิ้งหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งทั้งในระดับสำนักงานเขตและหน่วยเลือกตั้งซึ่งล้วนเป็นความผิดอย่างร้ายแรงต่อระบอบประชาธิปไตยเพราะเป็นการกระทำที่ล่วงละเมิดสิทธิของประชาชนโดยตรงถึงขนาดนายบันคีมุนเลขาธิการองค์การสหประชาชาติได้ออกแถลงการประณามว่าการกระทำของแกนนำกปปส.เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ขณะนี้ปรากฏว่าได้มีการดำเนินคดีการขัดขวางการเลือกตั้งแล้วจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบคดีและคดีประเภทเจ้าหน้าที่กกต.จงใจละทิ้งไม่จัดการเลือกตั้งอีกหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคดีรวมทั้งสิ้นสามร้อยยี่สิบเก้าคดีและศาลได้ออกหมายจับแล้วจำนวนเจ็ดสิบแปดคนศรสพิจารณาแล้วเห็นว่าตามข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติปรากฏว่าพนักงานสอบสวนได้เคยร้องขอให้กกต.เข้าแจ้งความร้องทุกข์ในฐานะเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการเลือกตั้งซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรง แต่จนบัดนี้กกต.ยังไม่ดำเนินการเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษแต่อย่างใด การเพิกเฉยไม่ดำเนินการของกกตเช่นนี้จะเกิดความเสียหายต่อการดำเนินคดีโดยเฉพาะการป้องปรามมิให้มีการกระทำผิดซ้ำอีกในการจัดการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงในอนาคตนี้ ที่ประชุมศรสเช้านี้จึงมีมติให้ผู้อำนวยการศรสมีหนังสือแจ้งแนะนำให้กกตเข้าแจ้งความร้องทุกข์ในเรื่องดังกล่าวโดยขอให้ดำเนินการโดยเร่งด่วนที่สุดจึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from today's C M P O meeting. The C M P O has begun the operation Peace for Bangkok since this morning at five protest sites, including the Government House compound, the government complex on Chaengwattana Road, Democracy Monument, Ministry of Energy, and also Ministry of Interior. A team of police officers from several police units have integrated their forces to carry out the operation. A police this morning successfully reclaimed the protest site at the Ministry of Energy. A police also managed to arrest two P D R C leaders, namely Mister Ravi Machamadon and Mister Tosapon Gaotima, and a total of a hundred forty-four protesters have also been arrested for violation of the emergency decree. The arrested persons have been detained at the Border Police Patrol Division in Pathum Thani Province, and many illegal items are also seized from the protest site. And following several rounds of negotiation with the protest leader at the government complex, uh, Chaengwattana Road has been reopened and the government agencies at the government complex have resumed their functioning to provide services for general public. The C M P O will also continue the operation uh, Peace for Bangkok at the remaining protest sites with peaceful means. And during police operation this morning at Panfa Leelard intersection, uh, it's reported that M seventy-nine rocket launcher was fired at the police, leaving several wounded, and developments of the case will later be informed to the public. And the final point I would like to inform to the public concerns the legal actions against those who involved with the obstruction of the election. Uh, a hundred sixty-nine of which concern the election officials who failed to perform their duties, while one hundred sixty cases involve any forms of obstruction of the election. So altogether, there have been three hundred twenty-nine cases that brought to the authority. And the court by far issued arrest warrants for seventy-eight persons for these charges. And in light of the gravity of the obstruction of the election, the C M P O wished to take this opportunity to call for the Election Commission to file a complaint against the P D R C co-leaders whose actions violate not only the election law but also basic political rights of the citizen. This is also in line with the statement by Mister Ban Ki-moon, the Secretary General of the United Nations, condemning the obstruction of the generation uh, in any forms. That wraps up today's C M P O meeting, and the press conference will resume again tomorrow by one P M Thank you.
ศรสจะมีการสรุปรายงานผลการประชุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเป็นประจำทุกวันเวลา สิบสามนาฬิกา สำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ